ดี ไม่หลุดเส้นสองนะน้องไม่หลุดเส้นสองนะครับเตือนไว้แล้วนะครับ
เป็นการแรกนะครับผมระหว่างเจ้าต้ากับเจ้าเกี้ยว
0 0
0-0ครับเกี้ยวชัยภูมิเสิร์ฟมา อยู่ที่เจ้ามาตินยกไปต้าสุรินทร์โดดขึ้นไปเสียบโอ้โห
ไม่ได้ครับเสียโดนไหลครับ
โดนไหลนะครับ สวัสดีเจ้าแป๊บด้วยครับผมสวัสดีครับลำเอียงหรือเปล่าครับ
1-0
เจ้าเกี้ยวเสือมา เสือไปตาสุรินทร์โอ้โห
ดี
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามอมตะนครเฟส 7นะครับเป็นคู่แรกในรายการนะครับ ฝั่งหันหลังมาเป็นเจ้าต้ากับน้องมาตินนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าตี้กับเจ้าเชี่ยวเฟส 7ฝั่งนี้เป็นพัทยาเดินสายนะครับ
ชิงที่ 6K นะครับผม
เอายกขึ้นไปเจ้าเชี่ยวว่าไงเอามงมาโอ้ยมง
ขานอกท่วมครับ
ดี
ดีนะครับ
เปลี่ยนต่อ
ขานอกท่วมเลยนะครับคู่นี้นะครับ
ทักทายทั้ง11ท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับกับแอดมินสายซิ่งวัยรุ่น12นะครับ เราอยู่ที่อมตะนครเฟส 7นะครับ
1-0
1-0นะครับฝั่งเจ้าตี้ นำก่อนเอาเปิด
มาตินยกไปเจ้าต้าสุรินทร์โดด
เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าต้าปักยอดเรียบร้อย
โอ้โห วันนี้ผมมีคนภาคแทนแล้วนะครับเดี๋ยว <laughs> อยู่ข้างๆกันนะครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
0-1
0-1นะครับฝั่งพัทยาเดินสายแต้มตามอยู่นะครับ
มาติน
เอาเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟ
เปิดไปที่โอ้
ลูกออก
แรงนะครับ
ลูกออกครับไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ
1-0
ทักทายเจ้าเตยด้วยนะครับเตยซัมติงนะครับ เจ้าแพทพัทยายังไม่เตะนะครับรอก่อนนะครับเอามงเข้าไปโอ้ยมงออกนะครับ โอ้ทักทายสายันทวีศักดิ์นะครับวันนี้แอดมินสายซิ่งมาอยู่ที่เฟส 7นะครับ วันนี้มา ไลฟ์สดคู่พัทยาเดินสายนะครับมีอย่างน้อย5เหลี่ยมนะครับ ทักทายทั้ง29ท่านนะครับที่ติดตามอยู่ตอนนี้ 2-0นะครับเจ้าบ้านนำอยู่ เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไป
ที่มาตินยกเข้าไป
เอามาตินมงเข้าไป โอ้โหมงออกนะครับ
เอาละครับผม
ทักทายคุณวิเชียรอินทวันนะครับ
เป็นงานให้กับทีมงานพัทยาแล้วครับ จะแก้เกมยังไงครับ
3-0
3-0ครับ
3-0เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เอามงยอดเรียบร้อย
มาแล้วครับมาแล้วครับเจ้าจ้าสุรินทร์ครับ ดีดีดีเอาไหม
0-3
0-3นะครับ เอามาตินเสือไปเอาตี้เปิดเจ้าเชี่ยวเปิดหัวเจ้าเชี่ยวว่าไงเอาบ่วงมาเอ้ยเจ้าต้าเกี่ยวหลังเท้า
เอายังอยู่ครับ เอาแล้วแต้มแรกมาหรือเปล่า
ปักเข้าให้เรียบร้อยเอาแล
ครับแต้มแรก้ครับผม
ว แต้มแรกของพัทยามาแล้วครับ 1-3 ทักทายแฮมน้อยร้อยจุดนะครับสวัสดีครับวันนี้แอดมินสายซิ่งนะครับทะเลอทะล่ามาโผล่ที่อมตะนครเฟส
ไข่แตกแล้วครับผม
7
1-3
1-3
ไปครับเจ้ามาตินเสิร์ฟไปไหน
เอามาตินเสือไป
ตัดจอที่
ตีเปิดหนึ่งยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าเชี่ยวไอ้ยกล้น
ที่ยกเข้ามาเชี่ยวใช้ภูมิ
ดี
โอเจ ที่คนนี้
ผมเราชื่ออะไร
เจลืม
เอา
กรรมการไม่เล่นขานตอนเล่นไปเลยนะครับถ้าไม่ขาน
ไม่ใช่เจ้าตี้นะครับเจ้าเจนะครับเจ้าเจกับเจ้าเชี่ยวเดี๋ยวค่อยแก้ไขชื่อนะครับเอาเสือมาเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไป
3-1
เจ้าต้าสุรินทร์
เอามงโอ้ยเรียบร้อย แฮมน้อยร้อยจุดบอกแชร์แล้วขอบคุณครับ ป๋าขยันขับรถก็ทักทายคุณแม่นะครับโอ้โหคุณแม่น้องเตยนะครับเข้ามาชมไลฟ์สดอยู่นะครับเจ้าเพชรพัทยามาหาคุณแม่หน่อยนี่คุณแม่อยู่หน้าเฟรม
1-3
แม่เตย แม่เตย เจ้าเพชรอยู่ข้างๆนะครับเจ้าเพชรมีเหลี่ยมเตะด้วยนะครับคุณแม่
เอา
เจ้าเพชรพัทยามีเหลี่ยมด้วยนะครับวันนี้สนุกแน่นอนนะครับ ทักทายทั้ง40กว่าท่านนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ
1-3 ไอ้ 3-1
3-1นะครับ
ครับ
เอาเจ้าเชี่ยวเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว
เคลียร์ชัยภูมิ มาติน
เอายกขึ้นไป
เข้าไปต้าสุรินทร์ทำไง
เอาปักหยอดไปโอ้ยังอยู่เอาแล้วอยู่ที่เจ้าเชี่ยวมองมาโอ้ คุณแม่บอกมาตินถ้าชนะห้ามถอดกางเกงเอาแล้ว
มาแล้วครับ
เดี๋ยวบอกให้นะครับเจ้ามาตินคุณแม่บอกชนะห้ามถอดกางเกงนะ
เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตาม
นี่นะครับเจ้ามาตินนะครับ เจ้าเพชรพัทยาแล้วก็เจ้าต้านะครับทีมงานพัทยาเดินสายวันนี้มาเยี่ยมเยียน อมตะนครเฟส 7นะครับ ทักทายหมันตะกร้อแตกด้วยนะครับสวัสดีครับ
FC เชี่ยวออกมานะครับตอนนี้ครับเอาละครับ
ทักทายแมวคนเดิมด้วยนะครับ
มาท่วงครับ
4-1 เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัวเอายกขึ้นไป
กีตา
เอามงกันไปก่อนโอ้โหเรียบร้อย
โอ้โห ตายังมีเหลี่ยมอยู่ครับ
ใครที่อยู่ทางบ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแอดมินไลฟ์สดด้วยความบันเทิงเป็นเกมกีฬานะครับ
เจ้าตามีประมาณ7แมตช์ครับ
สมุทรสาครชัดเจนขอบคุณมาครับขอบคุณนะครับหมานตะกร้อแตก
1-4
1-4เอามาตินเสือไปเอาเปิดหนึ่ง
โอ้ยยังเดียว
เอายกขึ้นมาเอายกล้น
เอาครับเที่ยวชัยภูมิ
ยกล้นเอาแล้ว
เอายังอยู่ไหม
ยกขึ้นไปเจ้าต้าหยอดโอ้ย
ตาย มาครับลีลามาแล้วครับ
เอาแล้วมาตินนะครับ
มาตินมาแล้วครับผม
มาตินมาแล้วโอ้โหนะครับ
พร้อม2-4
คืนนะครับ
2-4
2-4
เอาเสือไป เอาเปิดหนึ่ง
เจ้า ติน
เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าเชี่ยวมองมาโอ้ยมาตินเปิดเสียนะครับ ทักทายนะครับทักทายทั้ง50กว่าท่านนะครับทักทายเจ้าฤทธิ์ด้วยนะครับ FC ครับป่าว่ากันพรุ่งนี้เจอกันสนามสัมพุทธบางนา
4-2
4-2
4-2
เขียวชัยภูมิ
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าต้าปักเขาให้เรียบร้อยไป
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่เอาเจ้าเชี่ยวบวงมา
สุดยอดครับเจ้าเชี่ยว
โอ้โหเจ้าเชี่ยวมงมาทางขาขวาเจ้าต้าเรียบร้อย
สวัสดีเจ้าคิวด้วยนะครับคิวมะเฟืองครับผม สวัสดีจานโจด้วยนะครับ
พร้อม5-2
5-2ครับแต้มตอนนี้ครับ
5-2 นะครับ เอาเจ้าเชี่ยวเสิร์ฟมาเอาต้าเปิด
มาดีครับ
มาตินยกขึ้นไปเจ้าต้าโบงเข้าไปโอ้ย
เกือบครับผม
บอกมาติน ยกขึ้นไปสูงหน่อย เอาแล้วครับ
พร้อม
ทักทายไพโรจน์มาสวรรณาด้วยเต่าชัดเจนขอบคุณครับ เปิด เอายกขึ้นมาเอายกล้นเจ้าต้าเปิดมาตินยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าต้ามองเข้าไปข้างหลังโอ้ย
เอาละครับ แต้มที่3 มาแล้ว มาแล้วครับผม เอาละครับลีลาเจ้ามาตินมาแล้วโอ้โหครับ
ยกตะกร้อต่ำ มันยกตะกร้อต่ำจะวิ่งไม่ทันไม่ใช่หรอก
มาแล้วครับ
เอาละครับทักทาย เบคฮันเตอร์ได้นะครับทักทายวิเชียน อินจ้อยด้วยนะครับทักทายคุณพิเชษสังขจารย์ด้วยนะครับเอาเปิด เอายกขึ้นมาเอายกล้นเจ้าต้าเปิด มาตินยกเจ้าต้าปักเขาให้เรียบร้อย โอ้โหนี่นะครับ ไล่มาทีละแต้มละแต้มนะครับพัทยาเดินสายเจ้าต้าสุรินทร์มาตินพานเพชรนะครับตอนนี้ทั้งสองคนสามคนนะครับทั้งเจ้าเพชรนะครับไปทำงานอยู่แถวพัทยานะครับ ก็ฝึกก็ซ้อมอยู่แถวพัทยานะครับ
เอาละครับมาแล้วครับแต้ม
พร้อม4-5
4-5 ครับ
4-5นะครับ
เอาครับเจ้าเขี้ยวเปิดหนึ่ง
เอาเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าเชี่ยวโมงมาโอ
เจ้าเขี้ยวยังไง โอ้โห้
ยเจ้าต้าเกี่ยวไม่ติดนะครับ
เหลือเกินครับเจ้าเขี้ยวชัยภูมิครับเจ้าถิ่นนะครับผม นะครับ ครับ ราคาท่วมครับคู่นี้ครับ
5-4
5-4ครับ
5-4นะครับเอาเสิร์ฟมาเอามาตินเปิดหัว
เกี่ยวเสิร์ฟมาที่มาตินเปิดหัวยกเข้าไปเจ้าตาสุริน
มาตินยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าต้ามงไปโอ้ยยังอยู่เอาแล้วอยู่ที่เจ้าเชี่ยว
ตาสุรินยอดเอายังอยู่เจยกขึ้นมา เกี่ยว
มงมาโอ้ย
ได้แต้ม
โอ้โหครับ จะทาหมอ
เอาครับแต้มยังหนีกันไม่ห่างนะครับห่างกัน2 แต้ม
สวัสดีเจ้าเพชรด้วยนะครับผม ภาพและเสียงทาง
เป็นคู่แรกในรายการของค่ำคืนนี้ณสนามอมตะนครเฟส
เมืองจีนเป็นยังไงบ้างครับ
7นะครับ
พร้อม 6-4
6-4 ครับ
6-4
หนทางยาวไกล
เอาเซิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง
ตาสุรินทร์เปิดหนึ่งยกเข้าไปมาติน
เอายกขึ้นไป เอามงเข้าไปโอ้ยเรียบร้อย
เสียบ โอ้โหครับมาแล้วครับเจ้าตาสุรินทร์
โอ้โห มงยัดขาขวาเจ้าเจนะครับ
มึงได้ผ้ายันดีแล้วมึงกลัวพี่อะไร เอาละครับผม มันหม่งฝังเลย เชี่ยวหม่งเขาฝังเลยแล้วก็
4-6
4-6
4-6นะครับ
ไปครับมาตินใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับมาตินจะไปไหน ไปที
เอาเสิร์ฟ่ไป
เจ
เอาเปิด
เปิดเอาเปหน่อยหนึ่งเจ้าเชี่ยวห่างหน่อยครับเอายังอยู่
เอายกขึ้นมา เอาแล้วอยู่ที่เจ้าต้า
เจ้าตาสุรินทร์เสียบ
มงเข้าไปเรียบร้อยไปเรียบร้อยโอ้
ท่วมครับคู่นี้ครับโอ้โหครับ
ทักทายสุบินดียิ่งนะครับทักทายเจ้าวุฒินวลทองวิรยุทธ์
มาแล้วครับผม
วาปิสานะครับวันนี้แอดมินสายเดี่ยวนะครับ มาที่อมตะนครเฟส 7นะครับ มาฉลองการซ่อมปรับปรุงหลังคาใหม่นะครับ ต้องมีการฉลองนะครับปรับปรุงซ่อมหลังคากันแดดกันฝน
คู่ต่อไปนะประกาศก่อนดักป๊อกกับตงนะครับเจอใครอ่ะแคทกับหน่อยนะครับคู่ต่อไป
กันลมนะครับ ทักทายคุณกำพลมุ่งดีมีประมาณ10คู่นะครับอันนี้เป็นคู่แรกในรายการ
พร้อม 5-6
5-6ครับ
5-6นะครับพัทยาเดินสายนะครับแต้มตามอยู่
คู่ขี้สูสีครับ มาดู จิตวิทยาของเจ้ามาติน
ได้ถ้ากรรมการขาดแต้มก็ส่งเลย โอเค ได้ก็บอกกรรมการเดียวยังยืนนานไปเอาใหม่
อ้าวโอเคครับ
มันเต็มจังหวะพอดีเพราะเรายืนนานไงพร้อม5-6
5-6ครับ
5-6นะครับ เอาเสือไปเอาเปิดดึง
เฮ้ยเอาครับ
เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าเชี่ยวมองมาเอามากินเกี่ยวเอายกอยู่ที่เจ้าต้ามองเข้าไปเอา
เจ้ามาติน ดูกรรมการครับดูกรรมการครับ
เอาแล้วครับ 1 2
โอ้ยมาติน
เอ้ย
โอ้โหมาตินเลี้ยงตะกร้อไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้โหนักทายนายสแกงงามวิจิตรทักทายป๊อกภูกระดึงด้วยนะครับ
โอ้ครับ
โอ้โหนายกไม่เข้าแล้วครับเจ้าต้ามงไม่ได้อีกนั้นมงออกอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับแต้มอยู่ที่ 6-5
สนามไหนครับป๋าถาวรหงสาวงนะครับสนามอมตะนครเฟส 7นะครับในนิคมอมตะนครชลบุรี
6-5ครับเจ้าบ้านฝ่ายนำ1ลูกครับ
6-5 นะครับ เอาเปิดหัว
เอาจ้าเปิดหนึ่งมาติน
เอามาตินยกขึ้นไปมงเข้าไปโอ้เรียบร้อย
โอ้โหครับมาแล้วครับเจ้าต้าครับ
คู่เอกยกให้เป็นเจ้าแพทพัทยาแล้วครับวันนี้
ฟังกรรมการอย่างเดียวนะครับกรรมการไม่ขาเล่นไปนะครับ พร้อม5-6
5-6ครับ
5-6นะครับเอาเปิดดึง
เจ้าเจยก
เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าเชี่ยวเจ้าเชี่ยวมงมาเรียบร้อย เอาละครับนี่ครับ
เอาแล้วสีสันมาแล้ว
เสียงกองเชียร์นะครับเป็นแฟนของเจ้าโดมเมืองน่านนะครับ
มาแล้วครับผม
เดี๋ยวลูกแรกหัวสวนไม่ได้นะรู้นะโอเค เดี๋ยวมาสวนเราเถียงทีหลัง
มาปันนี้แล้ว
พร้อม
บางทีเดินสายมาต้องเอา
6-5
ใช่ครับ
ต้องคุยก่อน เอาเสิร์ฟมา เอาเปิดหัว
ครับเจ้าต้าเปิดหนึ่ง
เอามาตินยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าต้ามงเข้าไปโอ้ย ลูกมงมาลำมาลอยโอ้โห นะครับ
ไม่มีทิศทางเหรอวะ
ป๋าไม่ไปรามอินทราอ๋อวันนี้ป๋าแปลงร่างไม่ได้นะครับวันนี้มาฉลองทำหลังคาใหม่นะครับเนี่ย
พร้อม
ทำหลังคากันฝนใหม่นะครับมาฉลอง
5-6
5-6ครับ
5-6นะครับ
เอาที่เจ้าเขียวเปิดหนึ่ง
เอาเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าเชี่ยวยกล้นยกล้นเอาแล้วมาติดยกให้เจ้าต้าเจ้าต้าปักเข้าให้
เจยกขึ้นมา เอาละครับโอ้โหมาแล้วครับ
ทักทายนะครับเจ้าฮอตนะครับเจ้าฮอตเตะอยู่พุทธบูชาเตะหรือยังลูก พุทธบูชาแข่งขันหรือยังเจ้าฮอต
หนีได้หนีไปโอ้ อย่าไปตามเกมอย่าไปตามเกม
พร้อม6 เท่า
6
6-6นะครับแต้มเท่า เอาเสิร์ฟไป
โอ้ครับเชี่ยวเปิดหนึ่งยกเข้ามาเจ้าเจ
เอาเชี่ยวเปิดหัว เจ้าเจยกขึ้นไป
หล่นไหม
เอายกรถเลยเกี่ยวหลังเท้าโอ้ยนะครับ ทักทายพนมกรจันทร์สิทธิ์ด้วยนะครับ
เอาน้ำไหมน้ำไหม
นี่นะครับเจ้าเพชรพัทยาทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับนี่นะครับนี่เจ้าเพชรพัทยานะครับตอนนี้ก็อยู่แถวพัทยานะครับน้องทำงานอยู่แถวพัทยานะครับไม่ได้เข้าสนามรามอินทรานะครับ ทักทายบูมด้วยนะครับคุณบูมด้วยนะครับ ทักทายปอนคนล่าฝันมักครับผมขอบคุณนะครับ
พร้อม 6 เท่า
6-6ครับ
6-6แต้มเท่า เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัวได้อยู่เอายกขึ้นไปยกห่าง
ผมคืน
มองไว้ก่อนเอาเปิดดึงเอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าเชี่ยวมองมาโอ้ยมงไม่ข้าม
ภาพไม่เห็นเหมือนกันครับ
ยกไม่เข้าเจ้าเชี่ยวมงใส่เน็ตเอาแล
ภาพไม่เห็นเหมือนกันครับ
้ว
สำหรับเจ้าเชี่ยวชัยภูมินะครับผม
ตะกร้อกลมๆ12 โลนะครับในเหลี่ยมข้ามหัวแปร
เจ้าบ้านนะครับผมรับการมาเยือนของพัทยานะครับ
พร้อม6 เท่า
6-6นะครับแต้มเท่า เอาเสือไปเอาเปิดเลยเจ้าเชี่ยวเปิดตะกร้อเสีย เอาแล้วครับโอ้โหเจ้ามาติน
โอ้โหครับ เอาแล้วครับ
เอาแล้วครับ
ตินโยนตะกร้อไปก่อนโยนตะกร้อไปก่อนโยนตะกร้อไปก่อน
จงยื่นออกถือไว้ถือไว้
ไม่ถือไว้ไม่ได้ เพราะว่าเขาถามแล้วเขาเนี่ย
พร้อม7-6
7-6นะครับ เอาเสิร์ฟไป
เอาดีครับเจ้าเขี้ยวเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยกเข้ามาห่างหน่อยครับผมคืน
เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเอาเชี่ยว มองมา
ดี
มองห่าง
บอกเขาแน่ลูกบอกเขาแน่ ฮะ
มันหมดแล้วมันฝั่งนี้มันตีหมด
ทักทายคุณอุทัยด้วยนะครับทักทายคุณนกรนะครับทักทายคุณสมพงษ์
6 ต่อ 7 มาติน
เอาเสิร์ฟมา มาตินเปิดหลังเท้ายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าต้า
ยกเข้าไปทะแยงมุมหน่อย
ปักเข้าให้โอ้ย เจ้าต้ามงโดนหน้าผากลงฝั่งตัวเองนะครับ
หวังเหลือเกินครับลูกนี้
เพชรพัทยามาไหมมาครับพัทยามีเหลี่ยมนะครับ อันนี้พัทยามี2รายการนะครับ
แพ็กได้จากคู่เอก เที่ยวตี้เปล่า
ทิมตี้
พร้อม
อ๋อ
ไอทิม
พร้อม7เท่า
7-7 นะครับ
7 โอ้สูสีครับ เอาครับ
เอาเปิดหัว
สวยหนึ่งยกเข้าไปเจ้าต้า
เอายกขึ้นไป ว้าว โอ้ยโมงไม่ถูกลูกแต่ลูกมันหล่นใส่เน็ตนะครับ ลงไปฝั่งของอมตะเฟส 7ทักทายคุณ ภาวินนะครับ เพชรพัทยาก็เป็นมือน้ำให้อยู่ข้างๆสนามนี้ครับเจ้าเพชรพัทยาใส่เสื้อสีแดงวันนี้นะครับเสื้อสีแดงแรงฤทธิ์นะครับเจ้าพัทยา
พร้อม7เท่า
7 ต่อ 7 ครับ
7-7 นะครับแต้มเท่า
ลงมาตินเสิร์ฟไปไหนครับ เสิร์ฟไปที่เจ
เอาเปิดหนึ่ง
ยกเข้ามา
เอายกขึ้นมา
ผลคืนน้อย
โอ้โห ทักทายคุณสุปัญญามีเหลี่ยมปวดหนี้บอกครับไม่มีนะครับ ตะกร้อไม่มีใสนะครับตะกร้อมีแต่รู ไม่มีเหลี่ยมปลดหนี้นะครับ เราไลฟ์สดเป็นเกมกีฬา
7เท่า
7-7เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าต้า
โอ้โหครับเจ้า
มงยอดบอยเรียบร้อย
โอ้โห โอ้โหครับเจ้าต้าเหลี่ยมดี
ต้ามาตินน่าจะเอาชนะได้ใช่ครับคุณแม่ มาตินนะจะยกตะกร้อบางทีก็ยกขาดขาดเกินเกินนะคุณแม่ ยกไม่ถึง
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
แต่ยังไม่เห็นยกล้นนะครับแต่ยกขาด
พร้อม
ทักทายคุณณฤพลนะครับสวัสดีครับ
พี่หมิงบอกให้2,000
เอาเสือไปโอ้ยเรียบร้อยไหมโอ้ยังอยู่เอาห่างหน่อยเอาโมงมาเอาแล้วยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าตาปักเขาให้โอ้ยเอาแล้วมาตินแล้วครับนี่แหละครับ โอ้โหตัวตึงจากพัทยานะครับ
โอ้โหครับผม
เจ้ามาตินกับเจ้าต้านะครับ
ชิงที่ 6K นะครับผมแต่ราคาขามาท่วม
ต้าสุรินทร์ นี่แหละครับเจ้าต้าสุรินทร์นะครับ เจ้ามาตินนะครับ เนี่ยแล้วก็เจ้าเพชรพัทยา
ตอนนี้เจ้าแพ็คเป็นมือน้ำ
มาในชุดสีแดงแรงนิดนะครับเจ้าเพชร
เจ้าแพ็คเป็นมือน้ำนะครับ
ขอบคุณทั้ง7ทีมท่านนะครับที่รับชมผ่านเพจแล้วก็ไฮไลท์มันๆเราอยู่กันที่สนามอมตะนครเฟส7นะครับ
นักกีฬาพร้อมครับ
ทักทายพี่เก๋สุรินทร์ด้วยนะครับทักทายบ๊อบบางบ่อ
8-7
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง
มาอยู่ที่เจ้าเจ
เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าเชี่ยวม่วงมาโอ้ยหม่งดีนะครับ
ขึ้นมาได้ไหม
ทักทายนะครับ สมศักดิ์บุญลีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจ้าปุ๊
ดีครับผมสวัสดี กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับยังอยู่อีกยาวไกลนะครับ หนทางอีกยาวไกลครับผม
ห้องเมียน้อยชัดเจนขอบคุณครับเจ้าบ๊อบบางบ่อ
นักกีฬาพร้อม7-8
ฝ่ายพันยามาประมาณ10เหลี่ยมนะครับวันนี้
7-8นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไป
เราไปอยู่ตาสุรินยกเข้าไปเจ้า
เจ้าต้ามงยอดเอาเปิดหลังเท้าเอายก
ยังอยู่ครับที่เจ้าเจ ยกเข้ามาเจ้าเขี้ยว เอายังอยู่ครับติดเกี่ยวเจ้าต้าเอาละครับไปอยู่ดูที่เจ้าต้าทำไงโอ้โหก็ยังติดเกี่ยวอยู่
เอาเกี่ยว เอายกขึ้นไป เอาวงโอ้ยเกี่ยว เอายก
เอาครับเจ้าเขี้ยวเจ้าเขี้ยวเจ้าเขี้ยวเอาอยู่ครับ
เอาเปิดหัว เอาถอยอยู่ที่เจ้าต้า
เอาครับเอาครับ อยู่
มงโอ้ย
ขอเสียงปรบมือให้กับ ชุดนี้ด้วยนะครับผมนะครับ โอ้โหครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับผมสำหรับช็อตเมื่อกี้นะครับ แรลลี่กันนานเหลือเกินนะครับผม
กูได้สูบยาอยู่แถวนี้วะ โอ้โหนะครับตอนนี้แอดมินเมาบุหรี่แล้วนะครับ
ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับแต่เมาบุหรี่นะครับผม
พร้อม8 เท่า
ไม่มีนะครับไม่มีเหลี่ยมเปิดถ้วยแทงไม่มีนะครับ
8-8ครับ
โอ้แต่ก็ลงเส้นเลยนะครับ
เต็มเส้นครับตรงนี้
พร้อม9-8
9-8นะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นไป้
ไปแล ว โอ้ติดเกี่ยวเจ้าเขี้ยว
โอ้โหมาตินไม่เปิดลูกนะครับ
ครับดีแล้วครับ ทีมงานพัทยานะครับ
ทักทายชัยวัฒน์พิจาราภาด้วยนะครับเราอยู่กันที่อมตะนครเฟส7นะตอนนี้ฝั่งเจ้าเชี่ยวกับเจ้าเจนำอยู่ที่10-8นะครับ ห่างกัน2แต้มแล้วก็เตะเกม12 13ฮะ
12น่าจะ12
เห็นโอ้ยปลาหมึกเอง โอ้
พร้อม 10-8
10-8
ต่อ8ครับ
เอาเปิด เอายกขึ้นไป
โอ้โหยกดีครับลูกนี้
เอาเกี่ยวได้
ติดเกี่ยวเจ้าเจครับ
เอายกขึ้นมา
มีความมั่นใจนะครับ
เอาเกี่ยว
เอาติดเกี่ยวเจ้าต้าอีก
เอายกขึ้นไป
เอาละครับมีความมั่นใจไหมเจ้าต้าเอา
ดีได้แต้ม
โอ้โหนะครับเจ้าต้าที่ว่าลูกข้ามไปแล้วนะครับ
เกิดอะไรขึ้นครับเจ้าต้าครับ ช็อตฟิวไปเรื่อยเลยครับผมโอ้โหครับ
โอ้เสียไป3แต้มติดเลยนะครับ จากที่แต้มเท่า8-8
ช็อตไปดื้อๆเลยครับผมสำหรับเจ้าต้านะครับ
พร้อม พัทยาแต้มเดียวเกมนะครับ 11-8
11-8เกมไม่เกม
ต้าได้ไปต้าเองเสิร์ฟบ้างก็ได้เปลี่ยนเหลี่ยมก็ได้เองเสิร์ฟก็ได้8-11 นะครับ
ทักทายทั้ง70กว่าท่านนะครับ นี่เป็นคู่แรกในรายการนะครับเราอยู่กันที่อมตะนครเฟส 7นะครับ
พร้อม 8-11
8-11ครับ
8-11
ดี
ทักทายสกลมหาเฮงด้วยนะครับ
พร้อม 11-8
11-8นะครับ โอ้เจ้าต้ามงไม่ข้ามนะครับทักทายนะครับ
เรียบร้อยดีนะครับ
คุณ
ฝั่งเจ้าบ้านชนะ
อาวินนะครับ คู่แรกจบไปแล้วนะครับเจ้าเจกับเจ้าเชี่ยวเอาชนะเจ้าต้ากับเจ้ามอสไปนะครับด้วยสกอร์12-8นะครับขอบคุณนะครับที่มารับชมการไลฟ์สดของเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ